โอเคเมื่อกี้ stream มันหลุดนะครับผู้ชมเมื่อกี้ stream มันหลุด stream มันหลุดเฉย Get out man get out get out ไม่น่าเข้ากลุ่มนี้เลยใช่ไหมเอ้ย Stop ดู channel จัดการอีโมจิ จัดการอีโมจิน่าจะได้ ผมลืมเช็คพวกนี้โยโบเมื่อกี้ stream มันหลุดครับเมื่อกี้ stream มันหลุด ดูบันทึกการตรวจสอบอนุญาตให้สมาชิกดูรายการบันทึกว่าใครเปลี่ยนแปลงอะไรในเซิร์ฟเวอร์นี้ พบเพิ่มไปอยู่กับ อนุญาตให้สมาชิกแก้ไขและ work สามารถแปะข้อความจากแอปหรือเว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์นี้ได้ก็ได้ อนุญาต get ไม่นอนสร้างคำเชิญเปลี่ยนชื่อเล่น จัดการชื่อเล่น เตะสมาชิกแบนสมาชิก ส่งข้อความ ฝังลิงก์แนบไฟล์ ปิดเสียงไมค์สมาชิกไม่ได้ไม่เอา ผู้พูดระดับสูง ย้ายสมาชิก ส่งคำพูด ผู้ดูแล ได้อย่างคุณผู้ชม ผมแก้ระบบอันนี้แล้ว กูคือพระเจ้า ผมว่าผมพิมพ์ได้ยังคุณผู้ชมลองเราไปกดพิมพ์อะไรสิ ลองไปพิมพ์อะไรใน Discord ผมสิผมอยากรู้อ่ะมันจะใช้ได้เปล่า คุณผู้ชม ไปพิมพ์อะไรใน Discord ผมสิ จะขอพรจากฟ้าจะไม่รักใครจะขอพรได้อย่างครับพิมพ์อะไรได้อย่างครับ พิมพ์อะไรได้อย่างครับคุณผู้ชม เอ้ยอย่างเงียบสิคุณผู้ชม เอ้ย เอ้ย เฮ้ย คุณผู้ชม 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 พิมพ์อะไรยังไม่ได้อีกเหรอ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วคุณผู้ชมพิมพ์อะไรได้โอเคได้แล้ว เกือบแก้บั๊กไม่ได้ ไอ้คำว่าก๊อตเนี่ย ตั้งชื่อแบบทับเทียมกับพระเจ้าเลยเหรอ พระเจ้าที่แท้จริง พระเจ้าที่แท้จริงมันอยู่บนหัวแก เห็นไหมเห็นชื่อไหมกูคือพระเจ้า ปัญญาอ่อนเฉยเฉย สแค่ ซุปเปอร์ช็อตซุปเปอร์ช็อตผู้สวัสดีโอเคพิมพ์อะไรได้เหรอ โอเควันนี้เรามาทำอะไรวะลืมละลืมโปรเจกต์ใหญ่วันนี้ละ ลืมภารกิจลืมภารกิจอีกภารกิจหนึ่งคุณผู้ชม เราลืมภารกิจหนึ่ง ภารกิจอะไรไหมหาว่าอีก5 sub นี่มันมาจากไหน อีก5 subscribe นี่มันมาจากไหนวะ อีก5 subscribe นี่มันมาจากไหนวะมันดูตรงไหนวะคุณผู้ชม ว่าผมต้องดูตามคลิปเนี่ยดูตามคลิปไล่หาตามคลิปเนี่ย ดูก็ชอบเพียบเอาตัวรอดจากฆาตกร มันจะมีคนไหมมันจะมีคนมากดติดตามคลิปนี้ด้วยหรอ ไม่มี หรือว่า อ่ะรู้ละอีก5คนมาจากไหน มาจากไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ5คนมันดูยังไงวะกราฟอย่างเงี้ยผมดูไม่เป็นหรอ การคงชมไว้ล่าช้า2 ชั่วโมง มาค้นหาใน YouTube เรียมชายยอดดู ขอพรจากฟ้าจะไม่รักใจ จากนั้นเธอไปอยู่ไหน ของฉันที่ใจจะไปอยู่ไหน ใครมาดูดิ ว่ามันมาจากไหนวะ การมีส่วนร่วม ระยะการดูโดยเฉลี่ยมากกว่า เช้าเปิดคอมขึ้นมาเห็นเธอในยามเช้าตรู่ แอบเล่นเกมเบาๆทั้งที่เธอไม่รู้ แต่ตอนกลางวันด้วยกัน เกม Roblox ของเธอกับฉัน แค่มีเกมเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกิน แต่แล้วเวลาผ่านไปเกมของเราก็จางหาย กลายเป็น โอ้ย คิดตาม เอ้า คนดูหนึ่งคนอยากฟังผมร้องเพลงเหรอ ฮะ อยากฟังผมร้องเพลงเหรอ เพลงไอ้ เช้าเปิดคอมขึ้นมาเห็นเธอในยามเช้าตรู่ แอบเล่นเกมเบาๆอย่างที่เธอไม่รู้ แต่ตอนกลางวันด้วยกัน เกม Roblox กับเธอของฉัน Stop man เช้าเปิดคอมขึ้นมาเห็นเธอในยามเช้าตรู่ แอบเล่นเกมเบาๆอย่างที่เธอไม่รู้ แต่ตอนกลางวันด้วยกัน เกม Roblox ของเธอกับฉัน แค่มีเกมเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกิน แต่แล้วเวลาผ่านไปเกมของเราก็จางหาย กลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ ไม่มีเกมเหล่านั้น ไม่มีวันเหล่านั้น และไม่มีทางที่ฉันจะได้เล่นเกมของเธอไม่แค่ใด Roblox ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่เกมเธอหายไปแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้หายไปไหนไกล เจ้า Roblox ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่เกมเธอหายไปแล้วฉันจะอยู่อย่างไร เธอขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้หายไปไหนไกล <laughs>